สวัสดีนะเพื่อนๆ เราสอบ TOEFL ได้ 510 คะแนน ตอนอยู่ป.4 นะ คะแนน TOEFL 510 คะแนนเนี่ย ใช้ยื่นเรียนต่อระดับมหาลัยได้เลยนะ เราจะมาเล่า 3 เคล็ดลับที่ทำให้เราสอบ TOEFL ได้ 510 คะแนนให้ฟังนะ So first and foremost, watching lots of movie is the key to begin with. ครอบครัวเราจะมี movie night ทุกๆ weekend เลยนะ แต่ช่วงไหนที่มีสอบก็อดดูเหมือนกัน I've gone to a number of fantastic movies, and I will talk about all of these later on. เรื่องที่เราชอบมากๆเลยก็คือ Frozen, Finding Nemo, and Inside Out. เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาประโยคสวยๆ ในหนังแต่ละเรื่องมาเล่าให้เธอฟังนะ I can guarantee to you that it's going to be so entertaining. คลิปนี้เอาคร่าวๆก่อนนะ Well, he might just be hungry. คำว่า might เป็น modal verb มันต้องตามด้วย base form of the verb นะ ซึ่งก็คือกริยาช่องที่หนึ่งแบบที่ไม่ต้องเติมอะไรต่อท้ายเลย ในประโยคนี้กริยาเป็น verb to be ก็เลยต้องตามด้วยคำว่า be ซึ่งถือเป็น base form of the verb นะ ส่วนคำว่า hungry เป็น adjective ซึ่งเวลาใช้ต้องวางไว้หลัง verb to be เสมอนะ โดยรวมทั้งประโยคมันก็แปลว่า บางทีเขาอาจจะแค่หิวก็ได้ Frozen หนังเรื่องโปรดของเราเลยนะ มาลองดูประโยคนี้กัน Do me a favor เป็น expression หรือสำนวนที่แปลว่า ช่วยทำอะไรให้หน่อย Can you do me a favor? ก็เลยแปลว่า คุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม อีกนิดนะคำว่า favor สามารถสะกดได้สองแบบนะ คือแบบมีตัว u ซึ่งเป็นแบบ British English และแบบไม่มีตัว u ซึ่งเป็นแบบ American English ชอบแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยนะ Well, this one is also my favorite. To be honest, I have learned a lot from this movie in particular, especially how to deal with my emotions. มาดูคำศัพท์กันเลย คำว่า disaster เป็นคำนามนะ แปลว่าหายนะ หรืออันตรายมากๆนั่นเอง Well, that was a disaster. ที่ประโยคนี้ใช้คำว่า was ก็เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดได้ผ่านไปแล้วนั่นเอง And here's my second way of learning English. Indeed, you have to listen to music as well. เวลาพวกเราฟังเพลง อย่าแค่ฟังเพลินๆนะ ให้ดูที่lyric หรือเนื้อเพลงทุกครั้งด้วยนะ มันช่วยเราได้มากมายมหาศาลเลย ความฝันนับล้านทำให้ฉันหลับไม่ลง ความหมายมันดีมากๆเลยใช่ไหม Eventually, we have come to the last part. It is as equally important as the first two aspects, I would say. If you find this video useful, please hit the subscribe button down below so that I can show you much, much more about movies, song, grammar, vocabs, and of course, the TOEFL test. รับประกันได้เลยว่าสนุก รับประกันว่าไม่ยาก แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย